สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนิ้งนะคะ วันนี้นะครูนิ้งก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยของรู้รอบปลอดภัยนะคะ ซึ่งวันนี้นะเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นกับเด็กเมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูนิ้งก็มีเพลง มาให้เด็กๆได้ร้องและเต้นตามนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไป ร้องเพลงกันก่อนเลย
โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
ห้ามปีนป่ายชั้นวางของ
ทำไมล่ะ มันจะลงมา
เมื่อเล่นอยู่สนามเด็กเล่นต้องระมัดระวังอย่ายืนบนนั้น
ชิงช้ากระดานหก
อย่าลงแบบนั้น
หัวลง
ต้องคอยมองนะไม่งั้น
นั่นอะไร เธอจะเตะโดนเพื่อน
ไงเด็กน้อยเธออยากจะมาดูลูกหมาไหม
ช่วยฉันได้ไหมขาของฉันหัก
เมื่อมีคนแปลกหน้ามาคุยกับเธอตะโกนไปดังๆ
ไม่หนูไม่ไปกับคุณไม่หนูไม่รับมันไม่ไปให้พ้น
เธอต้องเรียกร้องความสนใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เนื้อหาของเพลงเด็กๆทราบไหมคะว่า เพลงที่เด็กๆได้เต้นออกกำลังกายไปเมื่อกี้เนี่ยมีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นการระมัดระวังตัวใช่ไหม ก็จะมีพูดถึง การเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ เล่นอย่างถูกต้องเนาะ ไม่ให้เกิดอันตราย การไม่ไปกับคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ ไม่รับสิ่งของจากคนแปลกหน้าใช่ไหม เด็กๆจะต้องรู้จักปฏิเสธนะคะ ต่อไปนะ เรามาเรียนเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันภัยนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะ เมื่ออยู่ในที่สาธารณะเนาะ ความปลอดภัยนะคะ คือการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เด็กๆต้องรู้จักการระมัดระวังสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ที่เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ซึ่งอุบัติเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เด็กๆควรระมัดระวังเนาะเมื่ออยู่ข้างนอกใช่ไหมก็คือสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะสถานที่แรกเนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นเลยที่ต้องระวังเพราะว่าเด็กๆเนี่ยชอบเล่นกันมากๆใช่ไหม ที่สนามเด็กเล่นเนี่ยเด็กๆก็จะต้องเล่นอย่างถูกวิธีนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายถ้าเกิดเล่น อย่างไม่ระมัดระวังนะคะก็อาจจะทำให้เด็กๆนะคะ เป็นแผล หัวล้านข้างแตกได้เนาะเกิดอุบัติเหตุต่างๆตามมานะคะ สถานที่เนี่ย ที่เราไปเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ยเราก็จะเจอผู้คนมากมายเลยถ้ามีคนแปลกหน้านะคะเข้ามาหาเด็กๆหรือเอาขนมมาให้นะคะเด็กๆจะต้องรู้จักที่จะปฏิเสธนะคะ ไม่ไปอยู่ในที่ลับตาคนนะคะ มองหาคนนะคะที่จะช่วยเราได้นะคะหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเด็กๆนะคะต้องรู้จักที่จะตะโกนออกมาเลยเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะเพื่อให้คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาได้ยินเราแล้วรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะ อันตรายต่อไปนะคะก็คือในรถยนต์นะคะถ้าเด็กๆนะคะติดอยู่ในรถยนต์นะ ติดอยู่ในรถยนต์เด็กๆนะจะต้องมีสตินะคะและต้องรู้จักการป้องกันตัวเองช่วยเหลือตนเองนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรได้บ้างนะอันดับแรกเลยเนี่ยเด็กๆจะต้องรู้จักวิธีปลดล็อกประตูรถนะคะ รู้จักวิธีปลดล็อกประตูรถ รู้จักการ ลดกระจกลงนะคะเปิดกระจกได้ด้วยตนเองเนาะ และเด็กๆนะคะก็จะต้องรู้จักบีบแตรรถนะคะบีบแตรรถเพื่อให้ รถเนี่ยเสียงดังเนาะให้มีคนรู้ว่าเด็กติดอยู่ในนั้นนะคะ และก็กดไฟฉุกเฉินเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งสถานการณ์นี้ท่านผู้ปกครองนะคะสามารถที่จะสอนลูกๆได้เลยนะคะ เป็นสถานการณ์จำลองซ้อมไว้เพื่อไม่ให้เด็กๆนะคะตื่นตระหนกตกใจเนาะเมื่อเกิดสถานการณ์จริงขึ้นสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้นะคะ ต่อไปนะคะการจมน้ำนะคะเวลาที่ไปเที่ยวหรือเล่นน้ำต่างๆนะคะการจมน้ำเนี่ยเด็กๆนะคะไม่ควรที่จะไปเล่นตามลำพังนะคะควรจะมีผู้ปกครองนะคะอยู่ด้วยไม่ควรห่างจากคุณพ่อคุณแม่นะคะและก็ต้องมีการ ใส่ห่วงยางนะคะหรือใส่เสื้อชูชีพนะคะป้องกันเพื่อไม่ให้จมน้ำเนาะและเด็กๆนะคะก็ไม่ควรไปเล่นตรงน้ำลึกนะคะเล่นแค่น้ำตื้นนะ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้ยินสัญญาณเตือนภัยต่างๆนะคะ เสียงกิ่งไฟไหม้นะเสียงกิ่งไฟไหม้ ได้กลิ่นควันนะคะอันดับแรกเลยที่เด็กควรจะทำนะคะก็คือ วิ่งออกมาจากสถานที่นั้นๆนะคะออกมาอยู่ในสถานที่โล่งแจ้งนะคะวิ่งออกมาจากตัวอาคารนะคะ มองหาทางหนีไฟนะคะเป็นสัญลักษณ์หนีนะคะ ใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์นะคะ และเด็กๆนะคะถ้าเกิดเจอควันมากนะคะเด็กๆสามารถหาผ้านะคะปิดจมูกหรือใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำทำให้ผ้าเปียกนะคะแล้วก็คลุมตัวนะคะ การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะที่จะเป็นสัญญาณเตือนภัยให้เราได้นะคะเด็กๆจะต้องมีทักษะการสังเกตที่ดีนะคะต้องรู้จักสังเกตสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ เด็กๆควรจะสังเกตนะคะตัวอย่างเช่นนะคะสนามเด็กเล่นที่เด็กๆไปเล่นนะคะเด็กๆก็ควรจะสังเกตเครื่องเล่นต่างๆนะคะที่เด็กๆเล่นไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสไลเดอร์นะคะ หรือไม้โยกก็ตามนะคะเด็กๆก็ต้องสังเกตว่า ของเล่นที่เด็กๆกำลังเล่นเนี่ยมันเกิดการชำรุดหรือเปล่ามีการหักหรือแตกตรงไหนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าหากเด็กๆเล่นไปขณะที่ของเล่นชำรุดนะคะก็อาจจะทำให้เด็กๆได้รับบาดเจ็บอันตรายได้นะคะหรือถ้าเล่นชิงช้าแกว่งไปแรงๆเนี่ยน็อตไม่ดีหรือมันเกิดการชำรุดอยู่เด็กๆก็อาจจะพลัดตกลงมาได้นะคะ และต่อไปนะคะสังเกตจากกลิ่นต่างๆนะคะกลิ่นต่างๆหรือควันต่างๆนะคะถ้าเด็กๆเห็น ควันลอยมาจากตรงไหนเนาะหรือได้กลิ่นอะไรเหม็นๆอย่างเงี้ยค่ะเช่นกลิ่นจากปลั๊กไฟไหม้หรือกลิ่นจาก เตาไฟเตาแก๊สต่างๆนะคะถ้าเด็กๆเห็นควันและได้กลิ่นนะคะเด็กๆก็ควรที่จะ ไปบอกผู้ปกครองอย่างด่วนนะคะบอกผู้ปกครองหรือบอกคุณครูในทันทีเลยนะคะเด็กๆจะต้องรีบไปแจ้งผู้ปกครองกับคุณครูเลยนะคะแต่เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้และทำเองเด็ดขาดนะคะ และสุดท้ายนี้นะกิจกรรมท้ายหน่วยวันนี้คุณครูนิ้งนะคะก็อยากให้เด็กๆนะอัดคลิปวิดีโอ บอกวิธีการป้องกันอันตรายเมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะคนละ1คลิปนะคะ เช่นนะคะเช่นเด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นนะเด็กๆถ่ายคลิปตอนที่เด็กๆเดินสำรวจเครื่องเล่นต่างๆให้คุณครูนะคะหรือว่าถ้าเด็กๆไม่ได้ไปเล่นเครื่องเล่นนะ เด็กๆก็ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ การปลดล็อกประตูรถยนต์หรือการ กดเปิดหน้าต่างนะคะ เนาะเด็กๆก็อย่าลืมส่งให้คุณครูคนละ1คลิปนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนิ้งก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ